เอาเบิ้งครับนาทีระทึกครับผมไปบ่ไป ลัดมันเลยไปยัง เตือนพี่น้องครับเห็นแบบนี้สร้างแบบนี้ล้มก็ครับกับพี่น้องถ้าว่าเห็นมือเสานี่จักสิเป็นไงครับ ครับอุปสรรคกันนึงครับ
ขึ้นมาไปเนี่ยลูก ค่อยขึ้น
คือว่าไฟแหลม บ่อัน
ให้โจขึ้นก่อน โจขึ้นก่อนเดี๋ยวบอกโจมันค้าตรงอยู่
หลักว่าใส่เพิ่นพี่น้อง
เอาเด้อพ่อใหญ่หยังก็ เจ้าที่เจ้าทางพ่อใหญ่หยังก็
จันหวัง
เออพ่อใหญ่สมหวังจะฟ้าวให้ทั้งพุ่นขึ้นมาก่อน
เอา
เอาฟากนอกนี่พี่โจ มันสิหลุด
เดี๋ยว
มันเข่าขามันบ่ล่ะ
เขาเอากันเขาครับ
เอาเข่าสองขาไหม
เฮาเฮาหยับมันทั้งพี่จังเลย เออหยับมันพี่
มีแฮงบ่
เออ
ว่ามันนี่จะเล่าละ
เออนั่นน่ะ
เออเอา
เอาไปไหน
เอา
โอ้ยขึ้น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 
ค่อยๆโยกค่อยๆโยก
โจมาจับมาจับอันจับหัวนี่ล่ะ
มันจะอยู่ล่าแล้วหัวน่ะ
มันล่าแล้วแต่ว่า
คุณก็เอาลายแท้
เอาโจไปดิล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมื่นมันมื่น
เอาอันนี่นะมันไปอีกละ
ที่ตม
โจโจ
ขี้เย็นว่าล่ะ
เอาอัน เอาหนอกมันมาเอาโซ่มันมาทั้งพี่ละเอามันมาไกลเติบ
มันมื่น
เออเพียยับยับมันมาทั้งพี่
นี่เอาลอกมาดึงเอาอะไรเนอะ
โอ้ยบ่ไปด้วยอีกละ
เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องแล้วตอนนี้เขาก็
ค่อยๆค่อยๆตู้ๆเอามันเหนียวดิโอ้ย
ขึ้นแล้วเว้ย
หนึ่งสอง
ค่อยๆค่อยๆมันสิปวดเลยบ่ได้ดอกมันสิตัว
<laughs>
เจ้าสองคนท่านมันแห้งเถอะวะหนึ่งสองขึ้นมาละขึ้นมาเร็ว
ดึงขามันขึ้นโจมีขาบ่ โจเห็นขาบ่
ลาจนมันบ่จริง
ไปเอามาเนี่ย
เอาบอกโซลีเราเขียนขี้มันก้นอยู่หรอวะ
เลย
อันบักพี่แบงไปเอาอยู่
ดึงดึงด้วยกันขึ้นนอก
แต่ว่าดึงซ้อยกัน
ดึงด้วยกันก็สิขึ้นอยู่นี่
แต่ดึงซอยกันขึ้นเลยได้
มันโยอยู่นี่
ขึ้นเลย
เออเนี่ยมาสองคนเองมาสองคนเองมัดบ่เองก็
ฮะ
โอ้เสียเหลรถเราอยู่นี่
คันแม่นว่า
เชือกได้ปะเนี่ย
ดึงเมืองดึงเมือง ดึงโอยก่อนก็
บ่คันคันมีเบี้ยวจากอันใส่นี่นี่ ขึ้นเลย
บ่ส่วนนี่ละส่วนอันนี้มึงโจส่วนเขาขานาแล้วนี่
ส่วนเขาขานาบ่ต้องส่วนสองหม่องนะ อืมเพราะว่าคันส่วนพุ่นมันก็สิดีกัน
มันเหนียวครับ
ส่วนหนักมันอยู่
เหนียวจนมึนแล้วเนี่ย
มันขึ้นมาแล้วหันเนี่ย
มันก็โยกขึ้นมาอยู่แต่ว่าเฮามันมันสิหลุดเนี่ยนะเนี่ย
โจยก
บ่หลุดหรอกมันค้ามันค้าขา ไปยังยังทัน
โอ้ย
คนเนี่ย อย่า
เอาบักปื้มลงมา
เบิ่งน้ำหนัก
ครับเบิ่ง เอาบักปื้มลงมาบักปื้มลงมา
บอกเนี่ยเอาขึ้นอีกแล้วเนี่ยหาคนอีกแล้ว
อันนั้นนะโจดึงดึงพยายามดึงเสียกมาไว้ทั้งพี่นั่นแหละเนี่ยให้มันบิดเนาะ นี่แต่ว่าก็สิมัดอยู่ล่ะ
เอากันคืนทำแม่
เอาปดเบี้ยวไปพุ่นก่อน
คนดึงมันดิกยากได้บ่
ฮะ
คนดึงมันดิกยาก
เยือกยากอยู่เยือกยากอยู่
นี่
มันนั่งเยือกยาก
ตมครับถ้าบ่มีไผรู้
ไว้ตัวบ่ได้เลยเนี่ย
ถ้าบ่มีผู้ใดรู้ครับตมมันจำขาครับ ถ้าบ่มีผู้ใดเห็นผู้ใดรู้
เกิดว่าบุบบับนี่แม่นเลยเนี่ย
จักสิเป็นไงพี่น้อง
อันนี้บ่เป็นหยังบ่ลงแต่ติดแรงนะ
เบิ่ง
เหตุการณ์แบบนี้ครับ เหตุการณ์แบบนี้
มันหันใกล้
เตือนพี่น้อง ผู้ใดมี
เบิ่งงอจนขี้แตกขี้แตน
อืมบ่อยู่แล้วมันติด
ผู้ใด
พี่เด้ห้อยห้อยห้อยลงอ่ะแม่นบ่
มีงัวมีควาย
เดี๋ยวรถไถมาแล้วจานพยอง
พุ่นน่ะห้อยลงอ่ะจวดจวดจวดมาพี่
บ่ผักบุ้งอะไรใช่ผักบุ้ง
นั่นล่ะที่แม่พุ่นเด้ห้อยมันมาหรือวะพุ่นน่ะ
ลงมันมาก็กูม้วนน่ะลงละ
โอ้ยเอาอย่างมันปื้มกำได้ว่าปื้มไปร้ายวางหัวมาสั่งสี่ตัว เป็นขึ้นเหมือนออกไป
ตัวแม่ตัวผู้เลยเนี่ย
แม่
เว้ากัน ว่าขันเจ้าวางฉันข่อยมามันมาแวะแต่ที่แรก
แล้วบอกผมว่างัวทิดแวงว่าซั่น งัวทิดแวงงัวผู้ใดดอกนะ
ตกช่วงไหนไปไร
เดี๋ยวเสียจังไดขึ้นค่อยเบิ่งกันครับผม นี่กำลังแล้วครับ ไว้หนาเลยละ
คนกับพอคนนี่แหละเนี่ย
นี่
โอ้พอดีเลยล็อกพอดีฮะละ
พอดีครับบังล็อกเลยไปพูดเลย
เดี๋ยวโจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเผามันจะหลุด
บ่หลุดหรอก
เอาเอาเอาขึ้นเลย
บ่หลุดหรอก
โอ้ย
ไปไล่บ่แห้งเนาะ
ไปอยู่พูดอีก
โอ้ยมันอย่างนี้วะ
มันเปลี่ยนขาอยู่เปลี่ยนขามันมันมันขาขาอยู่
เอาให้แหลมเอามันขาอยู่ดอก
ขาขาอยู่
อ๋อพอพอรถคนนี้แล้วนี่
ดึงเลย
ลองดึงมึง
อ๋อ
หนึ่ง
เว้ย
โอ้มันหัดได้บ่ได้โจ
เอา
เอาจ้อเอาจ้อ
โจโจไหมโจมันหัดเด้ มันหัดเด้
เอารถมาแล้ว
ไถได้เสียงรถไถมาแล้วไหม
เอาไหมโจไหมไหมล็อกไหมมันหัดมันหัด
ถ้าเป็นขึ้นมากวางนี่ได้นี่ขึ้นง่ายเลยเนี่ย
กล้องเนี่ย
เออมาย่างเกียร์เนี่ย
มันมือนี่ดีเนี่ย
เกียร์ที่มีทางลงมาถือเนี่ย
เราไม่หักเกียร์เนาะ
มาซองนี่ไหม
บอกเขาว่าได้
ไม่หักว่ะ
เขาว่าได้
บ่แม่นคอน บ่แม่นบ่ได้ขอว่าพี่เข้าถึงนี่หรอวะ
เขาต้องแจ้งขาดขา
บักโจได้งัวดอนเฮ้บักปื้มได้งัวดอน มันมันนี่หัดเด้มันนี่หัดเด้เด้
ตัวตัวนี้มัน
หมื่นหมื่นดินตัวนี้หมื่นตั้งแต่คนกับหมื่น นี่แหละตัวที่สี่อ่ะ
มันหัดเด้ไหมแหลม มันหัดจริงๆเลยเด้นะ
ของสี
หมอมันนี่หัดกระดูกมันโพดบ่
เอา
หลังนี่ได้ลากขึ้นนี่ละ อ่อน เอาเสียกต่อบ่ฮอดสิ
เข้าเข้าต่อมึง
ผักบุ้งกินผักบุ้งห้อยห้อยมาทางนั้นน่ะ
บ่เสียตัวนี้มันบ่ไหวเด้อได้กินผักบุ้ง
พุ่งอีกแล้ว
ไม่ใช่เอาเสียกเอาเสียก
ให้ขาดมันบ่ขาดดอกของข่อยนะ
ห้อยมาลงทางนั้นเนี่ยน่ะ
แต่ว่ามันสิรูดหัดโตนบ่
ยังว่ามันสิรูดครับ
รูดหัดโตแฮงบ่
เอาสูเอาสูนี่เข้าไปเพราะนี่เป็นโฟมให้เป็นโฟมรักนี้ไว้ อย่าให้มันนะ
บ่ขอดไว้ไว้เสีย
แต่มันกิ้วกับไปไปมันดันไปไว้
ได้
มันนี่มันสิบ่ได้หักหัวแห้งมันสิบ่ได้
บ่ขอดขอดไว้ไม่ดีบ่
แห้ง
ผมว่าเอาสายเดียวว่าไปพันดากมันสิ
บ่ขอดที่พุ่นไว้ติ
มันค่อยสิมีแห้งตรง
ยังว่าแล้วอันนี้ขึ้นแล้วไม่มันหักก่อน ไม่เฮาโจมมันนะ เออให้มันหักก่อน
เอาเอาไม้ปักไปคัดตัวนั้นน่ะ
ที่ได้เรียนลุงไล่ผลแล้วแล้วลุงไล่ผู้เดียวเนาะ
มันหัดได้ไผแหลมน่ะมันหัดเลยเด้อน่ะ
ก็ฮัดแล้ว
ต้องตมมากเราเห็นจังได๋
นี่เน่ปักหูมันน่ะ ให้รูดรูดลงไปอีกดิ
เพื่อนมาไม่เห็นงัวแม่งัวจะตายบ่พะนะ
บ่ทันนี่ดึงมันหด
โอ้บ่ยอมเข้าบ้านย่านงัวตายที่ให้น้ำงัว
เต้น้อง เป็น เป็นเร็ว
อยากหัวสั่นกับปัก
<laughs>
แล้ว
จำขาบับว่า
แก๊กเอิกมึงแล้ว
เอานี่พ่อนี่เอาซอสนี่เนี่ย ต้องซอสนี่เบิ่ง
มันก็ต้องให้มันแน่นจักหน่อยเด้
เนียน
เออมันสิรูดเนี่ย
บ่รูดดอกปักบ่รูดดอก
เขาดิ
บ่ลองลองดึงเบิ่งมันทันได้ถึงนี่นะ
ได้บ่ มันสิได้แก้ยากอยู่เพราะแฮงอีกเด้
มันพาเสียเรียนมันยากอีกละ
บ่มันเข้าบ่วงเด้บ่ได้แกะบ่ได้มัดเด้
กันบ่ได้มัดนั่นล่ะขึ้นไปแล้วขาโตแล่นไปก็เข้าบ้านก็ไปแก้ก็ได้ดอก
อีกแล้ว
ได้แล้ววันบ่แช่บ่ยาก
อีกแล้ว
เออมันไปใส่กับสร้างหัว
เอาไปนี่เอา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 เขาดึงกันพี่ให้รถ
เนี่ย
ไปดึงที่รถ พอมึงติดตัวมึงแล้ว ไปหาเสีย
ดึงจับแขนเขา
เอาเอาสอดให้พี่
เอา
เอาสอดเบิ่งเบิ่ง
ใส่เขาบ่ได้
เอาตัวนี้เปลี่ยนไปพุ่นไป เปลี่ยนเปลี่ยนไปไทยไป
เอาชุดเอาชุดไปซะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรถมาลากเลยครับพี่น้องมา
ตกตกแล้วกันตกแล้ว
เตือนพี่น้องนะครับผู้ใดมีเหตุการณ์แบบนี้ครับผมนี่ ถ้าผู้ใดมีงัวเสียร้องไปเบิ่งหาน้ำสางแบบนี้ครับแห้งๆครับผม
เออยังว่าเสือไม่แท้ไปเบิ่งนะ
นี่ครับช่วยเหลือชีวิตงัวเป็นโตครับ
ได้มันน่ะ
น้ำหนักมันไทยมันอยู่ทางไทยนะพอเขาดึงมันมันหลุดมันมันจะขึ้นเลยมันมัน หลุด
เบิ่งเบิ่งเพิ่มเพิ่มมึงถ้าเบิ่งไว้แหลมไอ้ตกตมเด้อเพิ่ม
ได้แต่ที่แบงไปคนคนเดียวพอ
เนี่ยเขาเบิ่งสอดเขาเบิ่งแป๊ก
เป็นงัวดอนไปแล้ว
นี่ละกูบอก
เอาครับเดี๋ยวรถไถมาลากเบิ่งมันสิเป็นไดครับขึ้นบ่ขึ้นครับผม
ที่จริง
เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับผม
เบิ่งแล้วตอนพุ่นกะสิ
เบิ่งครับเบิ่ง นี่รถไถลากครับ
นี่ละตัวที่สี่ค่อยเด้อค่อยเด้อ
นี่รถไถลากครับผม
นี่คือตัวที่สี่ ค่อยไปเด้อ เออนี่นะมา ไปไปไป
เอ้ย
โอเค ไป เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่ามาก่อนอย่ามาก่อนอย่ามาหน่อยนึง ไม่คัดไว้ไม่คัดไว้ เออเดี๋ยวนะพอแล้วแก้ได้แล้ว เอา ไปเดินน้อยไปเดินน้อย ดึงไว้ดึงไว้ ไปไป ไป ไปเดินไปเดินน้อยโยกไปโยกไป ไปไป ไป ไป ไปไปเบาเบาเบาค่อยค่อยค่อย มามา มามา เดี๋ยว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  ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกหน่อยอีกหน่อย
ไปไปเลยอีกอีกอีก ไป ไปดึงหูมัน ไป ไปอีกหน่อยนึง
ลากขึ้นมา
ไปไปไป ไปดึงหูเอาเนี้ยมาคอไปอีกนะอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ได้อีกบ่ได้อีกบ่
ไปไปไป ไป
บ่ได้ก็เปลี่ยนท่าแล้ว เปลี่ยนท่าลูดไปพุ่นดึงขึ้น
ไม่เห็นตา ที่ตาง้อก็เป็นหุ้งแล้วง้อหลุดแล้ว
ไม่ดึงพี่ดึงเลย
ดึงโตเพราะว่าคันนี้เทียบนี่เหยียบปุ๊บล้มอีก
เอาลูกขึ้นได้เลยดิ
หามา โตมันไง จ้างกันประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงอันนี้มือ เขาดึงวัดซอยกันไปว่าหัวตัว
ว่าปักปักบ่บ่ต้องหัดเบลดอกบ่ได้เอาคือเอาทบคือจังเฮาไอ้เฮ็ดเที่ยวก่อนไหม